สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตอาการ ไข้นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่สบายมาสองวันก็มีไข้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ สองวันที่ผ่านมาผม ตรวจ เอ ที เค นะครับ ก็ ไม่พบเชื้อนะครับผม ก็เลยจะตรวจวันนี้ก่อนเดินทางอีกหนึ่งวันเนาะ เป็นวันที่สามนะครับผม หลังจากที่สองวันแรกไม่พบเชื้อเนาะ ก็ มีไข้นะครับ มีไข้แล้วก็ วันแรกท้องเสียนะครับ ก็น่าจะ สืบเนื่องมาจากอาหารเป็นพิษนะครับผม ดูแล้วนะครับ กระเพาะก็ไม่น่าใช่นะครับผม ก็เลย เดี๋ยว วันนี้ทำการ เทสรอบที่สามนะครับผม เป็นวันที่สามเนาะ ก่อนที่จะเดินทางไป ทำงานนะครับผม นี่ ตัวเทสเนี่ยจะใช้น้ำลายนะครับผม ก็จะมีแท่งสำลีนะครับ เอาไปกลั้วน้ำลายอยู่ใต้ลิ้นประมาณ สี่สิบ วินะครับ หลังจากนั้นก็เอา แท่งสำลีที่กลั้วน้ำลายแล้วนะครับผม มาผสมกับน้ำยานะครับ เป็นตัวทำละลายเนาะ ก็ให้น้ำลายผสมกับ สารละลายให้เข้ากัน พักหนึ่งเนาะ แล้วเราค่อยเอามาหยดใส่ตัว แท่นตรวจนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราสักพัก ตอนนี้อาการโดยรวมก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ตัวก็ อุ่นๆนะครับ ถือว่าไม่ไม่ร้อนแล้วนะครับ ทานยาพาราก็น่าจะ หายนะครับ แล้วก็ในส่วนอาการปวดท้องก็วันที่สองก็หายแล้วนะครับ เป็นแค่แค่วันแรกนะครับ ที่ มีทั้งปวดท้องแล้วก็ ท้องเสีย แล้วก็ตัวร้อนนะครับ ได้ยัง ก็แช่ไว้ประมาณนาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุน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 ไปด้วยนะครับ ได้แล้วล่ะ อ่า ต่อไปก็หยดไปที่ นี่นะครับ เห็นไหม นี่นะ หยดไปที่แท่นตรวจนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าหยด ประมาณ สี่ถึงห้า หยดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูพร้อมๆกันนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
นะฮะก็จะขึ้นแถบที่ตัว C นะครับ แถบจะขึ้นที่ตัว C นะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ ขึ้นขีดเดียวนะครับที่ตัว C นะครับก็เป็น negative นะครับผม ก็ เป็นนั้นว่า ไม่พบเชื้อนะครับผมไม่พบเชื้อโควิดนะครับผมก็แถบขึ้นที่ตัว C เป็นวันที่สามแล้วนะครับผมก็ถือว่า อาการที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นอาการท้องเสียนะครับเนื่องจากอาหารเป็นพิษนะครับผมแล้วก็พอ นอนพักนะครับทานยาแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมก็อาการเหล่านั้นก็หายไปนะครับผม วันนี้วันที่สามตรวจครั้งที่สาม สำหรับชุดตรวจ เอ ที เค นะครับผมก็สรุปว่าไม่พบเชื้อโควิดนะครับผม ก็วันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆทุกท่านทราบนะครับวันนี้วันที่สิบเก้ามีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก่อน ออกไป ทำงานออกไปทำภารกิจเนาะก็ อัดคลิปวิดีโอให้พี่ๆทุกท่านทราบนะครับผมถึงอาการอัปเดตล่าสุดของของผมเนาะที่ไม่สบายนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ